พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ณเมืองลินเชอปิงราชอาณาจักรสวีเดนเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ในการนี้พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้เสด็จพระดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงการบินสาธิตสมรรถนะและขีดความสามารถของเครื่องบินแบบกริปเพนดีต่อจากนั้นได้เสด็จพระดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดแสดงเครื่องบินพร้อมยุทโธปกรณ์ต่างๆที่สามารถติดตั้งกับเครื่องบินกริปเพน EF ณ อาคารกริปเพน Flight Test Center โดยนักบินทดสอบของบริษัทได้กราบทูลถวายคำอธิบายระบบการทำงานต่างๆของเครื่องบินในการนี้ได้ทรงพระราชทานพระอนุญาตให้พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศและคณะร่วมฉายพระรูปบริเวณหน้าเครื่องบินกริปเพน E ที่นำมาจัดแสดงซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าวได้รับการพัฒนาเป็นต้นแบบโดยนำระบบปัญญาประดิษฐ์ AI มาติดตั้งและทดสอบการทำงานร่วมกับระบบควบคุมการบินและระบบบริหารจัดการข้อมูลที่สำคัญในภารกิจการรบทางอากาศที่มีความซับซ้อนเพื่อให้สามารถประมวลผลและนำเสนอข้อมูลแก่นักบินสำหรับใช้ประกอบการตัดสินใจในการใช้อาวุธได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ในอนาคตระบบ AI ดังกล่าวจะได้รับการพัฒนาให้ใช้งานกับเครื่องบินกริปเพน EF ทุกลำต่อไป ต่อจากนั้นได้เสด็จไปยังอาคาร Gripen Simulation Center และได้ทรงปฏิบัติภารกิจการบินในเครื่องฝึกบินจำลอง Gripen E รวมถึงภารกิจการบินขึ้นและลงจอดด้วยความปลอดภัยภายหลังได้เสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศสวีเดนซึ่งจัดแสดงพัฒนาการของกำลังทางอากาศและอากาศยานแบบต่างๆของราชอาณาจักรสวีเดนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต่อมาพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้เสด็จกลับกรุงสต็อกโฮล์มโดยเครื่องบินพระที่นั่งที่บริษัท SAAB ได้จัดถวายในโอกาสนี้ได้ทรงพระราชทานกำลังใจแก่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศและกำลังพลของกองทัพอากาศในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งได้ทรงสอบถามและพระราชทานแนวทางการดำเนินการโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีรุ่นใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพตามที่กองทัพอากาศได้แถลงข่าวเกี่ยวกับการจัดหาเครื่องบินกริปเพน EF ไปแล้วเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นับเป็นพระเมตตาและพระกรุณาคุณอันหาที่สุดมิได้แก่กองทัพอากาศ ทั้งนี้ก่อนหน้ากองทัพอากาศไทยได้กางแผนซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตีกริพเพน EF โดยพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศนำแถลงบทสรุปการจัดหาเครื่องบินขับไล่ทดแทน ว่ากองทัพอากาศให้ความสำคัญกับการเลือกแบบตั้งแต่เริ่มกระบวนการคัดเลือก ทั้งรายละเอียดหลักและนโยบายชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ หรือ Offset Policy ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของกองทัพอากาศ และเป็นโครงการนำร่องในเรื่องของการพิจารณา Offset Policy โครงการนี้เป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศ เพื่อมุ่งสู่การเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง พร้อมปกป้องอธิปไตยตามสมุดปกขาวของกองทัพอากาศ เพื่อทดแทนเครื่องบิน F-16 จากกองบิน 1 ที่ใช้มากกว่า 37 ปี โดยโครงการนี้แบ่งเป็น 3 ระยะรวม 10 ปี ซึ่งระหว่างนี้ยังต้องใช้ F-16 ไปอีกประมาณ 10 ปี ทั้งนี้กองทัพอากาศคัดเลือกจาก 20 แบบจนเหลือ 6 แบบและเหลือ 2 แบบในที่สุด ก็เลือก Gripen EF ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของการต่อยอดพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ เรื่องของการชดเชยมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยกำหนดรูปแบบการจัดหาเป็นแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือ G2G ซึ่งการเจรจาทุกท่านขั้นตอนกับสวีเดนได้ข้อยุติแล้วพลอากาศเอกพันธ์ภักดีกล่าวว่าขอให้ความมั่นใจว่าโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ Gripen EF ดำเนินการด้วยความรอบคอบมีประสิทธิภาพและตรวจสอบได้ ตลอดจนสนับสนุนชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ตามนโยบายของรัฐบาล เกิดความคุ้มค่าสูงสุดต่องบประมาณที่ได้รับจากภาษีของประชาชน โดยเป็นเครื่องที่มีสมรรถนะสูง ใช้ปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติ สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามตามสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี มีประสิทธิภาพ ขณะที่พลอากาศเอกเสกสรรคันธา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวว่า โครงการนี้เริ่มจัดหาที่ 4 เครื่องก่อนในกรอบเวลา 5 ปี คือ 2568 ถึง 2572 วงเงิน 19,500 ล้านบาท โดยมีข้อเสนอหลัก หรือ Main Package คือเครื่องบิน Gripen E1 ที่นั่ง 3 เครื่อง และเครื่องบิน F2 ที่นั่ง 1 เครื่อง พร้อมระบบรองรับ รวมทั้งระบบปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สามารถใช้อาวุธอากาศสู่อากาศ ระยะไกลกว่าสายตาแบบมีเทีย รวมถึงอาวุธอื่นๆ และระบบสนับสนุนอุปกรณ์ภาคพื้นและอะไหล่ ขณะเดียวกันยังรวมถึงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และนักบิน ด้านพลอากาศเอกคิดควรสดับผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศได้ย้ำถึงนโยบายชดเชยการนำเข้าหรือ Offset Policy ว่ารวมทั้งหมด 14 รายการ เป็นข้อเสนอชดเชยทางตรง 7 รายการ เช่น ลิงก์ทีเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีอย่างอิสระ ซึ่งสามารถขยายผลร่วมปฏิบัติการกับเหล่าทัพอื่นได้โดยไม่มีข้อจำกัด และการส่งเสริมอุตสาหกรรมการบิน ส่วนข้อเสนอทางอ้อมอีก 7 รายการ เช่น การส่งเสริมการลงทุนและการพัฒนาทางไซเบอร์ ส่วนพลอากาศตรีภูลศักดิ์ปิยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกองทัพอากาศ ชี้แจงขั้นตอนการจัดซื้อหลังจากนี้ว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามระเบียบกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยวิธีการรัฐบาลต่อรัฐบาล โดยกองทัพอากาศจะเสนอเรื่องให้กองทัพไทยวางแผนภายในต้นเดือนมิถุนายนนี้ คาดว่ากองทัพไทยจะเสนอเรื่องให้กับกระทรวงกลาโหมได้กลางเดือนมิถุนายน โดยจะดำเนินการควบคู่ไปกับการส่งร่างสัญญาให้กับสำนักงานอัยการสูงสุด และกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงต่างประเทศ เพื่อพิจารณาประเด็นที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆ คาดว่าจะดำเนินการได้ภายในกลางเดือนมิถุนายนนี้เช่นกัน ขณะเดียวกันจะส่งเรื่องให้สำนักงบประมาณเพื่อตรวจสอบ โดยจะได้งบประมาณภายในเดือนมิถุนายนนี้ และกระทรวงกลาโหมจะส่งเรื่องต่อสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อนำเข้าสู่ครม.ภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ภายหลังเห็นชอบให้กองทัพอากาศดำเนินการคาดว่าจะลงนามได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เรียนเชิญนายกรัฐมนตรีเยือนประเทศสวีเดนอย่างเป็นทางการ พร้อมกับการลงนามความร่วมมือและเป็นพันธมิตรของสองประเทศต่อไป